สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ นาคารวยทรัพย์ channel ครับ มีแนวทางมานำเสนอ เอฟ ซี เช่นเคยครับ กับใบเรียงเบอร์ม้าสีหมอก ก่อนจะไปรับชมครับ ฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเข้ามีหลุด ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาดู มาชม มาวิเคราะห์พิจารณาไปด้วยกันกับ ม้าสีหมอกใบเรียงเบอร์ครับ งวดนี้ครับม้าสีหมอก มีสี่มีห้ามีแปด ส่วนสองตัวครับ มีศูนย์มีเจ็ดครับ มาเบิงครับพรุ่งนี้รวยครับ มีห้ามีสองมีหกมีแปดครับ ห้าสี่ห้าเก้าแปดสี่แปดเก้าครับ ส่วนสองตัวครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดครับ สายป่วนครับ เลขเด่นอาจารย์ครับ มีสี่กับเจ็ดครับ อาจารย์บัญชาครับ เลิกบนครับ มีแปด กับเจ็ดครับ มาดูคนสมองเพชรครับ มีสี่มีเจ็ด มีหนึ่งมีแปด ส่วนข้อมูลล่างครับ มีศูนย์มีแปดมีสี่มีห้า แม่นยำตรงเผงครับ มีศูนย์มีสี่มีเจ็ด ศาลเจ้าพ่อขุนเด่นสุดมีห้ากับเจ็ดครับ ตัวเดียว มีแปดครับ หวยตะเคียนทองเด่นสุดแปดรองสอง มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับให้ เอฟ ซี เอาไปจับใส่ครับ คนสมองเพชรครับ มาสามครับสามสอง แม่นยำตรงเพงครับมาลางครับเด่นสองกับสามครับ พรุ่งนี้รวยครับ มาสามลางครับ สี่มาบนครับ คนสมองเพชรถือว่าแม่นครับ สามสองครับ ข้อมูลล่างครับมาสามสองสองสามครับ มาดูคนสมองเพชรครับ มีสี่มีหนึ่ง มีเจ็ดมีแปดครับ ส่วนล่างมีศูนย์แปดสี่ห้าครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแปดสี่แปดห้าครับ ถล่มเจ้ามือวางบนแปด วางล่างศูนย์ ซุปเปอร์แมนเฮงเฮงบอกบนมีสองครับบอกล่างมีสี่ มาดูผลงานงวดที่แล้วก่อนครับให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์เบิ่งกันก่อนครับ ซุปเปอร์แมนให้มาสี่ครับเข้าซีซีครับถล่มเจ้ามือมาซีซีครับ ฟันธงครับ ส้นซีครับให้ล่างมาซีครับ งวดนี้ครับชุดถล่มเจ้ามือให้แปด วางศูนย์ล่างครับ ซุปเปอร์เฮงให้สอง กับสี่ เลขฟันธงมีเจ็ด กับห้า คู่เท่านำโชคครับมีแปด แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเก้า เด่นล่างครับมีหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด งวดที่แล้วเข้าครับ ให้สามมางวดที่แล้วครับผู้เฒ่านำโชคครับเด่นล่าง มีให้ซี่ครับงวดที่แล้วก็ให้เขามาครับ อาจารย์ดังครับบนเจ็ดล่างสี่ครับ งวดที่แล้วครับผู้เฒ่านำโชคครับ อาจารย์ดังครับ เลขแม่นบน สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้า หนึ่งสี่หก ห้าสี่เก้า เลขแม่นล่างสาม ศูนย์สาม สองสาม แปดสาม มาดูเจ้าพ่อปากแดงครับกลับมาแล้วครับ ในความแม่นยำหลังจากห่างหายไปนานครับ เข้าที่สามสองล่างนะครับจะจับไซครับ งวดนี้มีแปดครับ แปดเจ็ด แปดสี่ แปดห้าครับ เจ้าพ่อปากแดง เด่นสุดห้าครับ สิงโตแดงครับ สี่สอง สี่เจ็ด หกสอง หกห้า ม้าสีหมอกมีสี่กับแปด บนล่างมีหนึ่งกับสาม ต้องมีให้เห็นครับ แปด สี่ สาม หก บนครับ ต้องมาตัวหนึ่งครับ สี่ตัว มาเบิ่งเลขทักษิณครับ มีหนึ่งมีห้าเด่นสุดห้า หกหนึ่งเจ็ด แปดห้าเจ็ด หลักร้อยมีหกมีแปดหลักสิบมีหนึ่งมีห้าหลักหน่วยมีสี่มีเจ็ด มาไหลทั้งหน่วยทั้งร้อยครับจับใส่ครับเลขหกตัวครับ มาไหลทั้งหลักสิบหลักหน่วยเบิดเลยครับมีหกมีสาม มีหกมีแปด มีหนึ่งมีห้ามีสี่มีเจ็ดครับ มาดูอาจารย์หนูครับ เลขมงคลบนสี่ล่างเจ็ด งวดที่แล้วจับให้ เอฟ ซี เขาครับ เจ็ดนับลดแต้ม เจ็ดหกห้า เอาสี่กับหกมาจับใส่ครับ ได้สี่หกหกหกสี่ห้าหกห้า มาดูงวดที่แล้วครับ ลดแต้ม หกห้าสี่ห้าสี่ เอาสามกับสี่มาจับใส่ สามสี่สี่ห้าสามห้าสี่สี่ ออกสี่สี่บนครับ นี่ก็มาครับสามสอง อาจารย์หนูครับเลขบนครับมา ให้บนมาล่างครับ มาดูงวดนี้ครับอาจารย์หนู สี่สามสี่หกเด่นสี่ครับ สี่สองสี่เจ็ด ส่วนล่าง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหก สี่หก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 ห้าสี่ห้าครับเด่นสุดห้าสี่ห้าหก ฟ้าลิขิต มีห้าศูนย์ ห้าหกห้าแปดครับล่าง มีสี่เก้าสี่ศูนย์เด่นสี่ครับ เจ้าแม่ตะเคียนทอง มีสี่ ร่องแปดครับ หกสี่แปด คนสู้ชีวิต มีห้ากับเจ็ด คนชี้โชคเด่นสุดมีสี่ รองแปด เด่นล่างมีเจ็ดรองสามครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมมาติดตาม ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขครับ ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับ สี่ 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 หก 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 สี่ ห้า หก ห้า ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามครับ สวัสดีครับ